คลิปนี้นะคะนำมาฝากนะคะ ใกล้มืดแล้วด้วยนะคะ ก็พอดีนึกได้ หากใคร เลี้ยงต้นมะพร้าวบอนไซอยู่นะคะ แล้ว มีลักษณะแบบนี้ก็คือ ไม่ยอมกางใบนะคะ ไม่ยอมกางออกอย่างนี้นะคะ ก็คือหุบๆแบบนี้นะคะชะลูดแบบนี้นะคะ ให้รู้ว่าอันเนี้ยคือการขาดน้ำนะคะ คือการขาดน้ำคืออัดน้ำเข้าไปเยอะๆได้เลยนะคะ เมื่อเขาได้น้ำนะคะ ได้แสงดีๆนะคะ เขาก็จะกางใบนะคะ คืออันนี้ก็คือประสบการณ์ส่วนตัวอีกแล้วนะคะ อะไรอย่างนี้ ที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยก็มีหลายต้นเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้ แดดร้อนมาก แดดร้อนจัดมากๆเลย แล้วก็ มีช่วง กลางวัน ลองไม่รดน้ำดู ก็มันก็รู้สึกว่าไม่ work นะเนี่ยก็จะ ไม่แตกแบบเนี้ย จะแตกได้แต่ว่าไม่ยอมแตกสักทีเหมือนแบบว่า เอ๊ะ แทงใบออกมานานแล้ว ทำไมไม่กาง ทำไมดูแบบ ไม่เหมือน แบบ ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเหมือนขาดอะไรสักอย่างเนี่ยให้รู้เลยว่าขาดน้ำนะ เขาขาดน้ำ เนี่ยสองต้นคู่เลย เนี่ยเพิ่งเริ่มอัดน้ำนะคะ ก็เริ่มกางใบออกมาตอนแรกก็จะหุบ แบบนี้เลยนี่เริ่มกางใบออกมาแล้วนะคะก็ดีขึ้นอาการดีขึ้น นี่คือ อาการขาดน้ำอย่างแรง ถ้าขาดมากกว่านี้ก็อาจจะ ตายได้ เนาะก็ สังเกตกันไปค่อยๆสังเกต จะได้ รู้ว่า เขาเป็นอะไร ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า